วิธีเปิดการแจ้งเตือนต่างๆของ Discord บนคอมของเราหรือว่าโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยให้ทำตามนี้ได้เลย ในหน้า Discord ของเพื่อนๆเนี่ยให้กดไปที่เมนูฟันเฟืองมุมซ้ายมือด้านล่างตรงที่ลูกศรชี้ จากนั้นในแถบทางด้านซ้ายมือตรงนี้ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับผม ให้หาเมนูที่เขียนว่าการแจ้งเตือนหรือว่า notification นะครับ ให้จิ้มเข้ามาได้เลย และทางด้านขวาเนี่ยในส่วนของเมนูแรกนะครับ เปิดการแจ้งเตือนบนเดสก์ท็อปนะครับ ของเพื่อนๆจะปิดอยู่แบบนี้ให้เรากดเป็นเปิดได้เลยครับผมปึ๊บ แล้วก็อีก สาม เมนูต่อมาตรงนี้ให้เพื่อนๆกดเป็นเปิดให้เหมือนกับผมนะ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับผม ในส่วนของเสียงนะครับ หรือว่า sound ตรงนี้เนี่ย และให้เราสังเกตในส่วนของเมนูที่ สอง ตรงนี้นะครับ ปิดใช้งานเสียงแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ ทางด้านหลังของเพื่อนๆจะเปิดเป็นสีม่วงๆอยู่แบบนี้นะครับ ให้เรากดปิดลงมาได้เลย และทางเมนูทางด้านล่างนะครับ เขาก็จะขึ้นเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดของใครเนี่ยเป็นสีเทาๆอยู่แบบนี้นะ ให้เราไล่กดเปิดให้หมดแบบนี้ครับผม ในส่วนของตรงอีเมลตรงนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเปิดก็ได้ครับผม ให้เพื่อนๆกด อี เอส ซี ออกไปใช้งานได้ตามปกติเลย เพียงแค่นี้นะครับ การแจ้งเตือนของ Discord ก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ